สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สำหรับวันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีก่อไฟ ง่ายๆนะครับก่อไฟแบบไม่ต้อง มีควันนะครับ เพราะบ้านนี้เราอยู่ ในบ้านจัดสรรนะครับ มีเพื่อนบ้านอยู่ข้างๆนะครับการก่อไฟ ทำกับข้าวทำอะไรเนี่ย เราจำเป็นต้องทำอยู่นะครับเพราะว่าวันนี้ เราจะจีข้าวกินนะครับ แต่ว่าการก่อไฟเนี่ย ต้องไม่ให้มีควันนะครับมีควันไปรบกวนเพื่อนบ้านนะครับเนาะ เราอยู่กับเพื่อนบ้านเราต้อง ถนอมน้ำใจกัน ดูแลกันนะครับเพื่อให้อยู่กันแบบมีความสุขนะครับเนาะ วันนี้ผมจะก่อไฟจีข้าวนะครับจีข้าวกินนะครับ จีข้าวแบบ กินแบบคนอีสานเท่านี้ครับพี่น้องเนาะแต่ว่าเดิมทีนะครับผมใช้วิธีก่อไฟนะครับด้วยอุปกรณ์เยอะแยะเลยครับอ่า ก็คือนี่คือขี้ใต้นะครับอ่า หรือภาษาอีสานเราขี้กระบองนะครับขี้กระบอง เนี่ยใหม่ๆอยู่นะครับเนี่ย นะครับ เดิมทีก็จะใช้เนี่ยเป็น หัวเชื้อในการจุดนะครับขี้กระบองนะครับก็ทำมาจากไอ้ ขี้ยางเนาะขี้ยางบอก พวกกิ่งไม้อะไรนะครับอืม นะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะทำให้มีควันนะครับมีควัน กว่าจะติดได้นะครับก็ใช้เวลานานนะครับใช้เวลานานมากนะครับเกิดควันเยอะนะครับอืม ไปรบกวนเพื่อนๆบ้านนะครับควันกระมงชงเชงนะ นอกจากมีตัวนี้แล้วก็ต้องมี พวกเศษไม้เศษไม้แห้งเนาะ เศษไม้แห้งต่างๆที่เราต้อง เก็บไว้นะครับถ้าเปียกฝนก็ ติดก่อไฟยากอยู่นะครับเพื่อนๆอืมพวกนี้ต้องเก็บไว้ในที่แห้งนะครับเนาะอันนี้คือ เชื้อที่เราเชื้อไฟนะครับที่เราใช้ ในการก่อไฟ ที่ผมเคยทำมาตลอดนะครับเนาะนะครับแต่ตอนนี้ไม่แล้วครับไม่แล้วเราต้องมีวิธีง่ายๆนะครับง่ายๆแล้วก็ไม่เกิดควันที่จะรบกวนเพื่อนบ้านนะครับไปดูกันเลยครับ ครับ สำหรับอุปกรณ์ในการก่อไฟ นะครับ แบบใหม่ที่จะไม่ให้มีควันรบกวนเพื่อนบ้านนะครับเราก็จะมีนะครับหนึ่งคือกระดาษ ชำระหรือกระดาษทิชชู่นะครับทิชชู่แบบไหนก็ได้นะครับ ที่เราใช้ในบ้านเรือนของเราเนี่ยแหละครับเพื่อนๆเนาะนี่ผมก็เอามาเป็นกล่องเลยนะครับ ยกมาเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ นี่ครับไม่ขีดไฟนะครับเนาะไม่ไม่ขีดไฟกลักไม่กลักไม่ขีดไฟ หรือพูดง่ายๆภาษาเรา ไฟจวดครับไฟจวดนะครับ ต่อไปที่ปิดไว้อยู่ก็คือนี่ครับ หัวใจหลักก็คือนี่ครับน้ำมันพืชที่ใช้แล้วนะครับ บางคนก็เอาไปใช้แล้วก็เททิ้งนะครับเททิ้ง อ่า เราไม่ต้องเทนะครับต่อไปใช้แล้วให้เราพักให้มันเย็นแล้วก็เก็บใน หาภาชนะเก็บไว้นะครับมีประโยชน์นะครับเพื่อนๆครับ อันนี้ก็ ที่ขาดไม่ได้แน่นอนครับจะก่อไฟก็ต้องมี ถ่านนะครับเตาถ่านอ่าเพื่อนๆครับอ่า โอเคครับเมื่ออุปกรณ์เราพร้อมแล้วเราไปเริ่มก่อไฟกันเลยครับโดย ลำดับลำดับลำดับแรกนะครับให้เราเริ่มเอาถ่านนะครับที่ก้อน อ่าก้อน ประมาณ พอดีพอดีนะครับเอา เราวางเราวางลงอันนี้คือเตานะครับเนาะเราก็วางลงรอบๆนะครับ อ่า วางลงรอบๆก่อนนะครับ วางเพื่ออะไรครับก็เพื่อให้เป็น เป็นฐานเนาะฐานรอง อ่ารองไว้นะครับนะ แล้วก็เอาก้อนเล็กวางไว้ตรงกลางนะครับนี่แล้วก็ทำเป็นชั้นแรกนะครับชั้นแรก วางครับอ่าครับ เมื่อวาง ฐานชั้นแรกเรียบร้อยแล้วก็ มานี่เลยครับเพื่อนๆเนี่ย อ่าเราก็ใช้กระดาษทิชชู่นะครับ อ่า กระดาษทิชชู่จุ่มลงไปครับอ่า จุ่มลงไปครับจุ่มลงไปในน้ำมันพืชนะครับครับ ครับ อ่าจุ่มลงไปเลยครับ เสร็จแล้วก็เอาไปวางไว้ที่ นี่ครับ วางไว้ตรงนะครับ ครับต่อไปแล้วก็นี่ครับ ไม่ขีดนะครับจากไม่ขีด ก็ จุดไฟเลยนะครับ ครับ เมื่อไฟลุกเสร็จแล้วก็ เริ่ม เริ่มพอไฟลุกพอไฟลุกนะครับเราก็เริ่มเอาถ่าน วางไว้รอบๆนะครับ ก็เอาถ่านวางไว้รอบๆเป็นควัน นิดเดียวนะครับเพื่อน ไม่รบไม่รบกวนเพื่อนบ้านนะครับเพื่อนบ้านจะนอนอยู่เรื่องอะไรเราก็ไม่กวนนะครับ ไฟลุกดีมากเลยครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆขณะนี้ไฟก็กำลังเริ่ม ลุกไหม้นะครับ เราก็ลุกอ่าไหม้ขณะนี้ไฟก็เริ่ม อ่าโอ้โหสุดยอดเลยครับเนี่ย ไม่มีควันไปรบกวน อ่าใครเลยครับนะครับ อืมครับ ไฟแล้วก็ ลุกแรงดีมากเลยครับแป๊บเดียวครับถ่านก็เริ่มแดงแล้วครับพร้อมที่จะ อ่าจี่ข้าวแล้วครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆลองนำไปใช้ดูนะครับคลิปนี้ครับครับ ครับ เป็นประโยชน์มากๆเลยครับ แชร์บอกกันนะครับแชร์บอกเพื่อนๆนะครับที่อยู่ในบ้านในเมืองอยู่บ้านจัดสรรหรืออะไร ชุมชนทุกวันนี้ก็ได้ครับอืมนะครับ คลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเพื่อนๆครับ ครับขอบคุณที่ กดติดตามรับชมนะครับ ก็แบ่งปันสาระดีๆให้กับกันนะครับเนาะเป็นทิปเล็กทิปน้อยนะครับเพื่อนๆครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกำลังใจครับเอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับขออนุญาตไปจี่ข้าวกินก่อนนะครับขอบคุณครับเพื่อนๆบ๊ายบายบ๊ายบายครับ